อ่าครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรา Gamerz' Republic นะครับ วันนี้ผมจะมาอวดไอเทมโชว์ของของเจ้าฮีโร่ใน dota สอง เนี่ยครับ เจ้าตัวนี้คือตัว techie นะครับ นะครับ เซตตัวนี้ก็จะเป็นเซต swine of the sunken galley นะครับ จะเป็นเซต arcana ของ techie ที่ที่ออกมาพร้อมกับตัว techie เลยนี่ นะครับ นี่ก็จะมาดูตัวรอบๆของตัวเจ้าฮีโร่ตัวนี้กันนะครับ ก็ใหญ่ๆเลยของการเปลี่ยนก็คือการเปลี่ยนปืน เปลี่ยน รถเข็นนะครับ เป็นปืนใหญ่เนี่ยครับ เห็นปืนใหญ่ที่เจ้าสควีกับสปลีนเนี่ยจะเข็นอยู่นะครับ แล้วก็ตัว spoon เนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นลูกระเบิดเล็กๆข้างๆนะครับ แทนที่จะไปอยู่ในถังข้างหลัง นะครับ เราก็จะมาดูกันหลายๆอย่างว่าเจ้าชุด arcana เซตเนี่ยมันทำอะไรกันได้บ้างนะครับ นะครับ นี่การยิงก็จะมีแสง นะครับ ไม่เหมือนกับตัวของธรรมดา อ่าครับ แล้วเราก็จะมาดูถึง skill ต่างๆ เจ้าระเบิดต่างๆกันนะครับ ระเบิดมีอยู่ สาม ชนิดนะครับ มีตัว landmine นะครับ
Yes!
มี static trap แล้วก็มีตัว skill ultimate นะครับ ของตัว techie เนี่ย
Going, we're going!
ตัว landmine เนี่ยนะครับ
Set.
จะไม่แตกต่างจากปกตินะครับ ที่เปลี่ยนจะมีตัว static trap แล้วก็ตัว
Your top tower is being attacked.
skill ultimate นะครับ นะครับ แล้วเราก็จะมาลองดูกัน
Hey.
นี่ครับ ตัว trap stun เนี่ย
Mm-hmm.
ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย มันจะข้างในจะเป็นสีส้มนะครับแล้วก็ตัว skill ultimate เนี่ยจะเห็นชัดที่สุดก็คือมันจะเป็นตัวหมูนะครับ
Good.
แทนที่จะเป็นถังระเบิดสีเขียว แล้วตอนระเบิดเนี่ยก็จะระเบิดเป็นพลุนะครับ อ่า อย่างที่เห็นกัน
Very well.
แล้วต่อไปเราก็จะมาดูถึง skill Suicide กันครับ นี่ครับ Suicide ก็จะมีแปลกตาบ้างตรงที่มันจะมีคำศัพท์ว่า fizzle ขึ้นมานะครับ ในกรณีที่เราฆ่าฮีโร่ที่เรา suicide ใส่ไม่ได้นะครับ
Yeah, that's our job.
แต่ทีนี้ก็คือจะเป็นกรณีที่ว่าถ้าเราฆ่าได้เนี่ยในตัวของเซต arcana เนี่ยก็จะมี gem ที่จะนับ suicide kill ให้เรานะครับ แล้วเวลาเราฆ่าได้ด้วย suicide เนี่ยมันก็จะโชว์ให้เราดู นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะมีขึ้น สิบเจ็ด kill นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ test ระเบิดนะครับ
Move out.
นี่ครับ ตอนนี้เป็น landmine สิบเจ็ด ลูกนะครับ test กับสเวนมีฮาสามลูกเลเวลยี่สิบห้านะครับ นะครับ เท่าที่เห็นก็เนี่ยครับ landmine สิบ เจ็ดลูกไม่สามารถฆ่าสเวน
A good choice.
เลเวลเท่านี้ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองกันถึง skill ultimate นะครับ ที่มี scepter รวมอยู่ด้วย
And
ซึ่งจะเป็น
Just
damage เนี่ยจะเป็น damage ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ นะ ครับ เราก็จะมาดูกันว่าสเวนที่มีฮา
Let's go.
Yes.
สามลูกเนี่ยเลเวลยี่สิบห้าเหมือนกันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ สิบ ลูกฆ่าตายฆ่าอยู่ชัวร์นะ ครับ
Start with a bang!
ก็รวมๆ damage แล้วประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย damage ครับ แต่ก็จะมีการลดเกราะไปบ้าง เพราะว่า damage มันจะเป็น type แบบอ่า magic damage นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเวนที่มี heart สี่ลูก ด้วยระเบิด ultimate สิบ ลูก แต่ก็ฆ่าสเวนไม่ได้นะครับ
There's a good little mine planted my dirt.
เพราะฉะนั้น heart เนี่ยมีผลเยอะมาก ตอนนี้เราจะมาลองให้ดูกันเรื่องในเรื่องของอตัว area นะครับ ว่าระเบิดเนี่ย มี area ที่กว้างขนาดไหนนะครับ
And just so.
ใน เรื่องของ skill ultimate มันเนี่ย
Here goes nothing.
Very nice.
นะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ ดูกันว่าถ้าเอาสเวนเนี่ยมายืน
Who's a good little mine?
ตรงกลางเนี่ย
My code compels me.
เนี่ยครับ area ของ damage เนี่ยจะใหญ่ประมาณนี้พอดีนะครับ ก็คือทั้งหมดเนี่ยถ้าเราระเบิดพร้อมกันเนี่ยก็จะยังโดนสเวนก็จะยังจะโดน damage ทั้งหมดอยู่นะครับ อ่านี่ครับเห็นไหมครับ
Aye.
นะครับ ทีนี้ก็จะมาลองเรื่องของ area ของ stun นะครับ ward stun จะเป็นยังไงบ้างนะครับ area ที่ไกลที่สุดเนี่ยจะประมาณเท่านี้นะครับ
Mm-hmm.
ที่ผมโชว์ให้ดูนะครับ นี่คือ area ที่ไกลที่สุด ถ้าเราวางห่างกันมาอีกนิดหน่อยเนี่ยประมาณเท่านี้เนี่ยก็จะไม่โดนแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะให้ฟังในเสียงของ announcer นะครับ ของเจ้ากล่อง Bombastic Box นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟัง announcer กันดูครับว่าจะเป็นยังไง
First Blood?
Ah.
I only see a crater.
No, no blood.
Mm-hmm.
Killing spree. Double kill.
Proper safety is really boring. Just beautiful.
Aye.
Rampage.
นะครับ ตอนนี้ก็จะมาต่อที่ตัว courier ที่จะมากับชุดเอ่อ Bombastic Box ที่เราได้จัดมาให้ท่านดูนะครับ ก็จะมีทั้งแบบบินแล้วก็แบบอยู่บนพื้นนะครับ
Your middle tower is under attack.
ก็คือ มันก็จะเป็นตัว
This might finally be getting out of hand.
นิคเคิลนะ ครับเป็นตัว เหมือนสควีสปลีนนั่นแหละครับ แต่มันจะใส่ชุดกรีวิลนะครับนี่ครับ จะเห็นเป็นมันจะใส่ชุดเหมือนชุดตุ๊กตานะครับ แล้วเราก็จะได้เอามันมาทรมานด้วยการให้สเวนมาฆ่ามันเพื่อดู death animation นะครับ ว่าตอนมันตายเนี่ยมันจะตายน่ารักหรือฮาขนาดไหนกันนะครับนะครับ เดี๋ยวเราครับนี่จะเป็นทั้งหมดที่ผมจะมาให้ดูกันนะครับ ชุด Swine of Sunken Galley นี่ที่เป็นชุด arcana ของตัว techie เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ ส่วนตัว Bombastic Box เนี่ยที่จะให้ เอช ยู ดี ให้ Announcer สอง อัน แล้วก็ให้เจ้า Courier ตัวนี้เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ราคา
Yes.
เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ แล้วไว้เรา พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
Radiant's courier has been slain.
ว่าจะ เอาอะไรมาให้ดูกันครับ
Why not?
สวัสดีครับ
Radiant's courier was caught in the cross.